ราคาทองคำวันนี้ก็เริ่มออกอาการ sideway โดยพักฐานลงมาทั้งกรอบด้านล่างแล้วนะครับ ประเด็นหลักๆก็น่าจะรอคอยผลการประชุมเฟดในกลางสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็น ตีหนึ่งวันพฤหัสบ้านเรานะครับ ราคาทองก็น่าจะเนี่ยแกว่งขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกรอบนี้ไปจนกว่าจะรู้ผลนะครับ ว่าเฟดเขาจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็มีแผนจะทำอะไรต่อไปนะครับ หลังจากตัวเลขการจ้างงานสหรัฐออกมาย่ำแย่เลย แต่ถ้าดูจากทรงกราฟแล้วถ้าหลุด low ตรงนี้ตีวงกลมว่าหนึ่งศูนย์แล้วกัน จะดูไม่ดีอย่างมากนะ เพราะมันจะเป็น triple top แต่ถ้าว่ากันตามเทคนิคอ่ะ สมมุติมันหลุดจริงนะ เป้ามันก็จะเนี่ยเท่ากับระยะ neckline ถึง high ตรงนี้นะครับ มันก็จะประมาณ สามพันหกร้อย เท่านั้นเอง ก็ยี่สิบเหรียญก็นิดเดียวอ่ะ เอาจริงๆนะครับ เทียบกับราคาที่ขึ้นมาตอนนี้ทุกคนน่าจะ คือทุกทุกคนกำไรแล้ว ตอนนี้ถ้าคุณไม่ได้ซื้อเมื่อสองสามวันก่อนที่ให้ตรงนี้นะเออดังนั้นกลยุทธ์เรานะครับ ก็แนะนำถ้ามันย่อมาแถว low ตรงนี้ก็เข้าซื้อนะครับ แล้วก็ตั้ง take profit ไว้ สิบถึงยี่สิบเหรียญหลุดจะ cut ก็ได้ หรือจะถือก็ได้เนี่ยไอถือแบบถอนออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทองที่เคยติดอยู่นะ ราคาใดราคาหนึ่งก่อนหน้านี้ก็ก็เป็นกำไรแล้วล่ะสองก้อนนี้นะครับ ก็ออโรราเรามีให้ถอนทองนะครับ จากแอปที่เทรดได้นะครับ ก็มีค่าบล็อกเหมือนไปร้านแหละ เพียงแต่คุณจะเก็บไว้มันก็ไม่โดนอ่ะเออยิ่งถ้าคุณแบบซื้อซื้อขายขายคุณก็เน็ตเป็นยอดกำไรขาดทุนสุทธิแล้วก็โอนเงินออกมาเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ทางเลือกของนักลงทุนครับ เรามีทางเลือกให้เรียกว่าแทบทุกทางเลย ไม่ว่าจะเป็นออมทองที่เริ่มต้นซื้อขายแค่หนึ่งร้อยบาท เป็นเป๋าตังก็มีนะครับ อันนี้ก็โยงกับกรุงไทย หรือเราจะเทรดทองก้อนใหญ่ๆ เราก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ